สวัสดีปีใหม่ค่ะ ชาวราศีกันย์ทุกทุกท่าน คลิปนี้ก็เปิดไพ่ทาโร่นะคะทายดวงในเดือนมกราคม ชาวราศีกันย์ก็เป็นชาวธาตุดินนะคะ สัญลักษณ์ก็จะเป็นรูปหญิงสาวนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนที่มีความอ่อนโยนเรียบร้อยนะคะ โดยทั่วๆไปนะคะ โอเคเราก็มาดูไพ่กันเลยดีกว่านะคะสำหรับเดือนนี้นะคะ ตัวตนของท่านก็จะจับได้ไพ่ The Sun นะคะ เดือนนี้จับได้ The Sun ถึงสองใบนะคะ The Sun อยู่ที่ตัวตนก็เป็นคนที่มีความสามารถมีความมั่นใจค่อนข้างสูงนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดออยู่ในตำแหน่งตัวตนนี้บางคนก็อาจจะหมาย ถึงว่าเป็นคนที่ค่อนข้างจะถือตัวด้วยนะคะสำหรับ The Sun นี่นะคะ The Sun ก็เป็นพระอาทิตย์นะมีแสงในตัวเองนะคะทำอะไรก็จะมีความเชื่อมั่นในตัวเองนะคะ แล้วไพ่อีกใบหนึ่งก็จะเป็นเป็นไพ่ The Sun เหมือนกันนะคะ แต่ว่าอยู่ในลักษณะของกลับหัวนะคะ ก็อยู่ในตำแหน่งของเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะ ก็อาจจะมีอุปสรรคให้เราต้องข้ามขวางไปนะคะ อันนี้คือตัวตนใบแรกนะคะ อีกใบหนึ่งก็จะได้เป็นไพ่ The Hermit นะ Hermit นะคะ Hermit ก็เป็นฤาษีกลับหัวนะคะ เอ่อ Hermit นี่ส่วนใหญ่จะหมายถึงคนที่มีสติปัญญาและคนที่ชอบคล้ายๆเป็นพวกแบบ ชอบที่จะแบบ ชอบคิดนะนะเป็นลักษณะของคนที่ชอบคิดอะไร แล้วก็ชอบที่จะอยู่คนเดียวนะคะในในบางโอกาสนะคะ การเป็นไพ่กลับหัวนะคะก็อาจจะหมายถึงช่วงนี้ก็อาจจะแบบปล่อยเนื้อปล่อยตัวนะคะไม่ค่อยมีเวลาที่จะเสริมสวยเสริมความความงามให้กับตัวเองนะคะ หรือบางทีก็หมายถึงการที่ว่าอาจจะแบบ มีเรื่องให้คุ้นคุ้นคิดมากหน่อยนะคะ เราก็มาดูไพ่อีกใบหนึ่งนะคะ ที่เป็นไพ่ใบสุดท้ายนะคะใบสุดท้ายก็จะหมายถึงว่าสรุปนะคะ ที่เราจะมีอะไรก็จะได้เป็นไพ่ Strength นะคะ Strength ก็เป็นรูปผู้หญิงจับปากสิงโตนะคะ ถ้าผู้หญิงจับได้ก็จะหมายถึงผู้หญิงที่มีความเก่งนะคะ แล้วก็บางครั้งก็เอ่ออาจจะเป็นเรื่องของการใช้อารมณ์นะคะ หรือว่าเป็นคนที่ขี้วีนนะคะ เป็นคนที่เอ่อทำอะไรก็จริงจังนะคะ ค่อนข้างจริงจังนะคะ บางทีก็จะหมายถึงการที่ว่า เอ่อออกกลางแจ้งเยอะหรือว่าออกกำลังกายเยอะเป็นพิเศษนะคะในช่วงนี้นะคะ ข้างๆก็จะเป็นไพ่สามถ้วยนะคะสามถ้วยก็จะหมายถึงเกี่ยวกับพวกงานเฉลิมฉลองหรือว่าการประสบความสำเร็จนะคะ ในสิ่งที่ที่เราตั้งใจไว้ หรือว่าบางทีก็อาจจะไม่ได้ตั้งใจ มันก็มาเข้าเข้ามาหาเราโดย โดยที่ว่าเราก็ไม่ทันได้ตั้งตัวเหมือนกันนะคะ ไพ่เซเข้ามานะคะ บางทีมันมีไพ่ Devil เข้ามาด้วยนะคะ ก็จะเป็นเรื่อง เกี่ยวกับการไม่ค่อยใช้เหตุผลนะคะ บางทีก็แบบพูดอะไรไปโดยที่ว่าไม่ทันได้คิดว่าสิ่งที่พูดออกไปอาจจะแบบ ทำให้คนอื่นรู้สึกไม่ค่อยดีนะคะ ตัวนี้นะคะ เรามาดูไพ่เงินทองดีกว่านะคะ ไพ่เงินทองท่านจับได้มีไพ่สิบเหรียญเข้ามาแล้วก็เป็นไพ่เอ่อ เอ่อราชินีถือเหรียญนะคะ ก็เป็นลักษณะของเงินที่จะเข้ามานะคะ หรือไม่ก็เป็นลักษณะของการใช้เงินเยอะนะคะ แล้วก็การที่ว่าต้องเสียเงินไปในเรื่องที่ว่าไม่ค่อยจะไม่ค่อยเป็นเรื่องเป็นราวสักเท่าไหร่นะคะ มีไพ่อีกอันหนึ่งที่จะแบบว่าน่าสนใจอีกคู่หนึ่งก็คือเป็นไพ่ Chariot นะคะ Chariot ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการเดินทางหรือว่าการ ตัว Chariot นี่ก็จะเป็นรูป เหมือนกับนักรบนะที่ว่าสามารถที่จะทำอะไรก็ได้เพื่อจะให้ประสบความสำเร็จนะคะบางทีก็จะหมายถึงคนที่มียศมีตำแหน่งที่ว่าเราอาจจะช่วงนี้อาจจะต้องไปเกี่ยวพันกับพวกทหารตำรวจหรือว่าข้าราชการหรือคนที่ว่า มี power อะไรพวกนี้ด้วยนะคะ ตัว Chariot นะคะสำหรับเดือนนี้นะคะชาวราศีกันย์มีโอกาสที่จะ ได้เดินทางนะคะได้เดินทางมากขึ้นนะคะมันอยู่ในตำแหน่งของลาภะนะคะ ก็อาจจะมีโอกาสได้โชคจากการเดินทางได้ได้โชคจากพวกยานพาหนะด้วยเนาะ แล้วไอ้ตำแหน่งของมรณะก็จะได้ Wheel of Fortune นะคะก็จะเป็นลักษณะของการได้โชคลาภจากมรดกบ้านที่ดินการซื้อขายนะคะรวมถึงการเดินทางด้วยเนาะ เอ่อได้โชคลาภจากการเดินทางแล้วก็มันมีไพ่ Chariot กลับหัวนะคะจะเหน็ดเหนื่อยกับเรื่องนี้ด้วยนะคะบางคนก็อาจจะไม่ค่อยได้อยู่บ้านสักเท่าไหร่ช่วงนี้บางคนอาจจะมีเกี่ยวกับการย้ายที่พักอาศัยนะคะการย้ายที่พักการย้ายโรงเรียนนะคะมีไพ่ Tower อยู่ที่ตำแหน่งของค่าใช้จ่ายนะคะบางคนก็มีเรื่องเอ่อตกแต่งบ้านนะคะหรือว่าก็เป็นเรื่องอะไรที่เข้ามาโดยที่ว่ากระทันหันเราไม่ทันได้ตั้งตัวนะคะ ไพ่ Death นะคะไพ่ Death ก็เป็นอัศวินโครงกระดูกนะคะเป็นเรื่องราวที่จะเกิดขึ้นมาโดยที่ว่างานค้าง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  งานที่ว่ายังทำไม่เสร็จอะดูเหมือนกับเสร็จแต่ว่ามันก็ยังไม่ได้เสร็จนะคะถ้าตำแหน่งของความรักบางทีก็หมายถึงว่าการที่จะต้องแยกกันอยู่ระยะหนึ่งนะคะบางทีก็หมายถึงคนที่เอ่อ แค่กับผ่านเหตุการณ์ผ่านความลำบากมาพอสมควรแล้วก็อาจจะจำเป็นจะต้องเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะ เออมีไพ่ที่บอกว่าเริ่มต้นอะไรใหม่ๆก็ไม่ใช่ไพ่เดทไพ่เดียวนะคะมันมันไม่ใช่อย่างนั้นนะคะ เออในตำแหน่งของอุปสรรคก็จะมีไพ่ judgment เกิดขึ้นนะ judgment นี่ก็เป็นเกี่ยวกับเหมือนกับคำพิพากษาคนที่ตายแล้วเราเกิดขึ้นมามีโอกาสที่จะได้แบบ ได้ทำอะไรใหม่ๆขึ้นมาบางทีคิดว่าไม่มีโอกาสแล้วแต่ก็ยังมีโอกาสเกิดขึ้นมานะคะมันก็เหมือนกับไพ่เดทนี่แหละเนาะคนที่เหนื่อยๆมากๆเรียกว่าจะเออ ไม่ไหวแล้วแต่เราก็มีโอกาสดีๆเข้ามาหาเรานะคะ คิดว่าเดือนนี้ก็คงจะมีสิ่งที่ดีๆเข้ามานะคะโดยที่ท่านก็อาจจะนึกไม่ถึงนะคะแล้วก็นำมาซึ่งบางทีก็อาจจะต้องเหน็ดเหนื่อยกับสิ่งเหล่านี้ด้วยเนาะความสำเร็จบางทีก็ต้อง ต้องแบบว่าเหน็ดเหนื่อยบ้างนะแล้วตัว Judgment ที่พูดถึงนี้นะคะเป็นไพ่กลับหัวนะคะก็ เอ่อก็ส่วนใหญ่เขาก็หมายถึงว่า จะมีอุปสรรคอะไรให้เราต้องปลดล็อกนะบางทีเราก็ไม่รู้ตัวด้วยนะว่าสิ่งว่าเรามีปัญหาอะไรอยู่นะคะบางทีมีความกังวลวิตกอะไรพวกนี้นะคะก็น่าจะไป ทำบุญบ้างนะคะแต่นี่ก็ในในตัวนี้มันจะมีแค่เอ่อ judgment อันเดียวนะคะที่ทำให้เราต้องมีโอกาสที่จะได้ไปทำบุญนะคะ มีเรื่องเกี่ยวกับการลุ่มหลงมัวเมานะสำหรับเดือนนี้นะก็มีทั้งโชคที่แบบว่าจะเข้ามาโดยที่ไม่ได้ทันคิดแล้วก็มีอุปสรรคที่ให้เราแก้ไขนะคะแล้วก็รวมถึงความวิตกกังวลนะคะแล้วก็ให้ระวังเกี่ยวกับ การใช้อารมณ์ของเราบางทีเราก็ เกี่ยวกับการสื่อสารนะเลเวอร์มัน เป็นเรื่องเกี่ยวกับการสื่อสารกลับหัวก็อาจจะเจอสังคมที่ว่าเราปรับตัวไม่ทันหรือไม่ก็เราอาจจะมีการสื่อสารที่ผิดพลาดนะคะรวมถึงทางด้านโซเชียลด้วยนะไอตัวเลเวอร์นี่มันหมายถึงเกี่ยวกับพวกโซเชียลเกี่ยวกับพวก mass อะไรพวกนี้การพูดจาด้วยคำพูดหรือว่าการเขียนนะคะอาจจะ ผิดผิดที่ผิดทางนะคะแล้วก็มีไพ่ justice เข้ามานะคะก็เป็นเกี่ยวกับพวก อาจจะต้องวุ่นวายจริงๆก็ไม่ไม่ได้วุ่นวายก็อาจจะต้องแบบเกี่ยวข้องกับพวกเอกสารต่างๆกฎหมายบัญชีข้อสัญญานะคะรวมถึงพวก กฎหมายเล็กน้อยๆอย่างเช่นพวกค่าปรับหรือไม่ก็เป็นพวกตั๋วต่างๆการตั๋วเครื่องบินหรืออะไรก็ได้นะเดือนนี้มันมี การเดินทางเยอะหน่อยนะคะมันก็เป็นได้หลายอย่างนะคะถ้าฟังๆไปแล้วไอ้ที่ justice นี่มันเกิดขึ้นเนี่ยเป็นการรอคอยแล้วก็เป็นการแบบติดต่อพวกกฎหมายบัญชีอะไรไม่ได้ถ้าเกิดใครแบบ ฟังไปแล้วรู้สึกว่าเออมัน มันเราเราติดต่อพวกเอกสารด้านนี้ก็ คอมเมนต์มาให้ฟังบ้างก็ก็ดีเหมือนกันนะคะเป็นความรู้นะคะว่านอกจากพวกเอกสารบัญชีการพวกธุรกรรม ทาง ธนาคารแล้วยังหมายถึงอะไรได้อีกแต่เรามองมันก็เป็นพวกค่าปรับค่าตั๋วเครื่องบินอะไรพวกนี้หมายถึงว่า เอ่อ เงินที่จะต้องจ่ายไปนิดหน่อยหรือว่าการรอคอยอะไรนะคะรวมถึงการให้คำมั่นสัญญากับสิ่งใดสิ่งหนึ่งด้วยเนาะ ให้คำมั่นสัญญาสิ่งใดสิ่งหนึ่งนะบางทีไอ้พวกตำแหน่งของปัตตนิคู่ครองนี่มันได้เป็นไพ่เดอะมูนนะคะแล้วก็มีไพ่ห้าเหรียญเข้ามาก็หมายถึงการใช้จ่ายเงินนะคะ คนมายืมเงินเลยพวกนี้เราก็มักมักมักจะไม่ค่อยได้คืนเท่าไหร่นะได้เป็นแบบว่าได้เป็นข้อคำสัญญาแทนนะคะก็ถ้าคนที่จะมายืมเงินใหม่ๆหรือว่า เงินที่เราจะจ่ายไปนะคะก็ให้ระวังมากขึ้นนะคะบางทีมันก็จะกลายเป็นหนี้ศูนย์ไปเนาะ โอเคก็น่าจะมีตามนี้นะคะมีโชคเข้ามาในบางด้านในบางเรื่องนะคะแล้วก็มีเกี่ยวกับเรื่องเงินเข้ามานะคะก็หวังว่าท่านจะได้รับเงินทองจำนวนมากมายแล้วก็ความสำเร็จนะคะส่วนไอ้การแก้ไขไอ้อะไรเป็นบางอย่างนี่ก็สามารถแก้ไขได้นะคะเพราะว่ามันก็มีหนทางอยู่นะคะ เออฟังฟังไปแล้วนะคะก็มีเงินเข้ามาเยอะแยะนะคะแล้วก็มีโชคลาภนะคะแต่ก็อาจจะเหน็ดเหนื่อยแล้วก็ให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องการใช้คำพูดการสื่อสารต่างๆนะคะ มีไพ่เดอะซันตัวท่านเองก็ประสบความสำเร็จอยู่แล้วอะเนาะก็มีไพ่สามถ้วยเข้ามานะคะก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องการเฉลิมฉลองอะไรใหม่ๆนะคะโอเคก็ขอให้ชาวราศีกันนะคะมีความสุขมากๆในเดือนแรกของปีนี้นะคะมีอะไรจะคอมเมนต์ก็เขียนมาได้นะคะแนะนำมาได้ในช่องของ Khun Me Ong_คนโชคดีนะคะฝากกดไลค์กดติดตามด้วยขอบคุณค่ะ